ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
คนมีคนมันต้องมาถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี
ใครรู้อาจารย์ ใครเข้ามาร้องท่อนนี้วะ ผมไม่รู้
อาจารย์ คาถาอาจารย์ใช้ได้ผลไหมเนี่ย
มันต้องได้ดิวะขออีกเที่ยวดิ ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
คนมีคนมันต้องมาถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี หมายถึงว่าผีกูเลย
เฮ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวกูจะจับดวงวิญญาณผีร้าย
จับยังไงอะ
มึงไปเอาเก้าอี้
เฮ้ย
มา
เก้าอี้เพื่ออะไร
เก้าอี้เพื่อมาจับผี
เก้าอี้เนี่ยนะ
มันเป็นเก้าอี้ดูดวิญญาณ
ดูวิญญาณ
เออ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงนั้นเป็นผีหรือไม่ใช่ผี
ถ้าเกิดมันเป็นผีมันจะ
นั่ง
นั่งที่เก้าอี้นี้
ไม่ได้
ใช่นั่งไม่ได้แต่ถ้าเกิดพวกเราเนี่ยเรานั่งกันได้
อ๋อ
ไปดิเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
คนนั่งได้ผีนั่งไม่ได้
เฮ้ยเรามีกันเจ็ดคนก็ต้องเก้าอี้เจ็ดตัว
เจ็ดตัว ฉันกลัวผี
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
แล้วไม่รู้เรียงเสิร์ฟอะไรล่ะ
ไป
เฮ้ย ไม่ใช่โต๊ะจีน
ไม่ใช่โต๊ะจีน สุดยอดเลย
เอาให้ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมครับอาจารย์
เก้าอี้ดูดวิญญาณ music
จานเล่นในกวนตีนมากเลย
เก้าอี้ดูดวิญญาณครับ
เฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
ว่า
มี
กูอาจารย์
ก็อาจารย์ไม่ได้นั่งเก้าอี้อ่ะ
เฮ้ยผีมันทำอะไรอาจารย์ไม่ได้หรอกเว้ย เอาอย่างนี้มึงเอาเอาเอาเก้าอี้ออกไอ้ที่เหลือกูจัดการเองเร็วเร็วเอาตัวเอาตัวเรื่องเอาตัวเรื่อง
โอ้โต๊ะจีน
เฮ้ยมึงจะทำอะไรกูด้วยกูอาจารย์
ผมไม่รู้ไงจานนั่งไม่ได้อะ
เฮ้ยเก้าอี้ดูดวิญญาณ music
และตาบอดด้วยแล้วจะเห็นเก้าอี้ไหมเนี่ย
ชีวิตฉันยังไม่กลัว ความรักนั้นเคยไม่มั่นคง เฮ้ยอีผีร้าย ไปอีผีชั่ว อีผีชั่ว อีผีชั่ว
ผี
อี
อีผีจ้า
เฮ้ย
ผมมึงเป็นนะกูยอมมากแล้วเว้ย พี่พี่กางเกงในออก เฮ้ย ตลกเหรอ ยอมมากแล้วนะมึงอะ
ร้อนดิ
เดี๋ยวจับทำผัวหมดเลย
เฮ้ย
เอาไปนี่ครับอาจารย์
มึงไม่ใช่ผีเหรอ
ไม่ใช่ผีครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเหลือไว้ตัวเดียว อาจารย์จะดูดวิญญาณผีให้มานั่งที่นี่
เหลือไว้ตัวเดียว
เออ
ได้เลยอาจารย์
เดี๋ยวถ้าใครนั่งกระทืบเลย ไป
เหลือตัวเดียวเองเหรออาจารย์
เออ
โอ้โห
เอ็งคอยดูเดี๋ยวดวงวิญญาณผีร้ายมันจะมานั่งที่เก้าอี้ตัวนี้ เก้าอี้ดวงวิญญาณ music
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไอ้ชิบหาย หัวหน้ารู้ จะเขาเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง มึงไม่รับผิดชอบเลย มึงขอโทษเลยมึงกล้า กูเตะเก้าอี้ทำไมเนี่ย
ใครเนี่ยใครบาดใคร
อะไรอ่ะ
บาส ไม่ใช่กับมันเบียดกันแล้วแค่ ราคาหักทำไง
เฮ้ย โอ้ ไม่เป็นไรขอบใจมากเลยที่เป็น
ใจคอไม่ดี
ขอบใจที่เป็นห่วงเบลโอ้โหดีมากเลยเนี่ย
เป็นไรนะ
อืม
รัก รัก
ยังอยู่เป็นด้วย
อาจารย์
เฮ้ย
ไม่เห็นได้ผลเลย
เอ็งไม่ต้องกลัวอาจารย์มีคาถา